ขมรพี่น้องเคลมอาหารไทยไปขายไกลถึงเกาหลีใต้นะ หนึ่งในนั้นก็จะมีทองหยิบทองหยอดแล้วก็ข้าวต้มมัดนะท่านผู้ชมที่เขาไปขาย แต่สิ่งหนึ่งที่บ่าวยอดได้เห็นเลยในร้านค้าของเขาเนี่ยท่านผู้ชมนะ ที่บ่าวยอดดูเนี่ย คือไม่มีเลย ไร้เงาเป็นแบบว่าลูกค้าที่เป็นคนเกาหลีหรือว่าเป็นคนญี่ปุ่นในแถวๆนั้นเนี่ย คนเกาหลีเนี่ยไม่มีเลยท่านผู้ชม ซึ่งต่างจากประเทศไทยที่พอเอาสินค้าตัวเองเนี่ย เอาสินค้าไทยหรือว่าเอาอาหารที่เป็นไทยๆเนี่ยไปขายเนี่ย จะลูกค้าแน่นเต็มร้านเลย เดี๋ยวบ่าวยอดจะให้ดูนะ ลูกค้าที่เป็นการเข้าไปกินอาหารไทยโดยแท้จริงว่าเป็นอย่างไร
แม่ดูความไทยพาวิเลียนของเรา ดูคิวก่อน ความคิวประเทศไทย อันนี้คือคิวที่จะเข้าไปร้านอาหารไทยนะคะ คือเป็นช็อปอยู่ด้านหลัง อันนี้คือคิวแค่เข้าไปช็อปนะ แต่อันนี้คือคิวที่จะเข้าไปดูพาวิเลียนข้างใน ก็คือดูเอ็กซิบิชันข้างใน ประทับใจอ่ะ คิวยาวมากนะคะ จึ้งเวอร์ วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์แล้วคนมาเยอะมากแม่ ซึ่งแคนโบเดียก็จะอยู่ตรงนั้นค่ะ ทุกท่านค่ะ อีหล่าคือน้อยแท้ คือเป็นน้อยๆ มีหยังบ่นั่น สวัสดีค่ะแคนโบเดียนะคะ ส่วนของไทยก็คืออยู่ในรอบนอก ซึ่งมีแต่อันใหญ่ๆ โตๆ นะคะ โอ้ อย่ามาหาเทียบกับฉันนะหล่อนนะ ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครนะคะ นะคะ
โอ้โห นะครับท่านผู้ชม เมื่อได้เห็นความแตกต่างนะ ระหว่างออริจินอลนะ หรือว่าคนไทยเนี่ยเป็นต้นตำรับเนี่ย คนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ชาวต่างชาติที่ไปอาศัยอยู่ในเกาหลีใต้เนี่ย ก็คือเรียงแถวเรียงคิวกันเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่แหละคือสิ่งที่เขาเรียกว่าต้นฉบับเนาะ เขาจะไปต่อคิวกิน แต่นี่คือพอเวลาร้านอาหารที่เป็นของเขมรเนี่ย เป็นของกัมพูชานะท่านผู้ชม จะไม่มีนะครับ ไม่มีนักชิมหรือว่านักกินที่เป็นลูกค้าต่างประเทศเนี่ยไม่มี มีแต่ลูกค้าที่เป็นคนเขมรเองนะท่านผู้ชม ไปอุดหนุนกันเนาะ แล้วว่าไปคล้ายๆว่าไปสนับสนุนเศรษฐกิจของเขมรเนาะ ร้านค้าของเขมร แต่พอดูแล้วไม่มีเลยนักท่องเที่ยวที่เป็นคนเกาหลีใต้อะท่านผู้ชมนะ มีแต่หน้าแบบเขมรเลยที่เข้าไปกินไปชิม เพราะฉะนั้นสิ่งที่บ่งบอกอย่างชัดเจนนะ ทุกคนทั่วโลกนะครับพี่น้อง รวมแต่คนเกาหลีเองที่รักคนไทยเนี่ยก็เยอะแยะมากมาย แล้วเขาก็รู้ว่าสิ่งเหล่านี้คือวัฒนธรรมและก็อาหารที่เป็นอาหารไทยนะครับพี่น้อง อย่างทองหยิบทองหยอด หรือรวมข้าวต้มมัด และก็หลายๆอย่างที่อยู่ในร้านเนาะ ห่อหมกอะไรก็แล้วแต่ เขารู้อยู่แล้วว่าเป็นอาหารต้นกำเนิดออริจินอลก็คือไทยนะท่านผู้ชม เขมรก็คือเคลม เพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นหรือว่าคนเกาหลีเองที่อยู่ใน เขตนั้นนะท่านผู้ชม ก็ไร้เงานะท่านผู้ชม เขาไม่มากินไม่มาชิมนะ ซึ่งต่างจากร้านอาหารที่เป็นของไทยนะท่านผู้ชม ก็คิวเต็มแน่นนะพี่น้อง เป็นร้อยๆ ร้อยๆ เมตรอ่ะ คือลูกค้าต่อคิวกันแน่นนะครับ คือล้วนแต่เป็นอีกจุดหนึ่งที่บ่งบอกว่าในความแตกต่างนะครับนะ ในความแตกต่างระหว่างของจริงกับของปลอมนะครับ <laughs> นี่คือการเคลมให้เห็นอย่างแท้จริงเลยนะ ในเมื่อคนไทยเนี่ยข้าวต้มมัดเนาะ ทองหยิบทองหยอดเนาะ หรือว่าอาหารคาวหวานทุกชนิดเนี่ย เขารู้จักจากประเทศไทย จากไทยแลนด์นะครับ แต่พอแคนเบเดียไปขายหรือว่าเขมรไปขาย มันก็แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่ามันไม่อร่อยนะครับ มันไม่ใช่ต้นตำรับนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าออริจินอลหรือว่าของแท้ของแท้มันคือประเทศไทยนะครับ แคนเบเดียสายเคลมนะ นั่นคือสายเคลม ของแท้ออริจินอลคือประเทศไทย คนต่างชาตินะพี่น้อง โดยเฉพาะคนเกาหลีอยู่ในประเทศเกาหลีนะ เขาก็ไปอุดหนุนช่วยคนไทยเต็มที่ เพราะว่าคนไทยกับคนเกาหลีเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นมิตรไมตรีที่ถูกแบบว่าสนิทสนมกันนี่อย่างแน่นแฟ้นเลยนะครับ โดยเฉพาะคนไทยเองไปโด่งดังที่เกาหลีเนี่ยก็เยอะแยะมากมายนะท่านผู้ชมนะครับ เพราะฉะนั้นคือคนเกาหลีเองก็รู้จักคนไทย คนไทยก็รู้จักคนเกาหลี อาหารไทยไปดังที่เกาหลี แต่อาหารเขมรนะครับ ที่เคลมอาหารไทยเนี่ยไปดับที่เกาหลี เพราะว่าคนเกาหลีเองเขาก็กินต้นตำรับ เหมือนว่าเราอยากไปดูลิซ่า เอา เราอยากไปดูแบมแบมนะครับ เราจะไปดูไหมที่เขมร เขมรก็มีแบมแบมนะ เขมรก็มีลิซ่า แต่มันเป็นของปลอมอะ ของไม่ดีอะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเลือกที่จะมาดูหรือว่ามากินของที่เป็นออริจินอลนะครับ ของแท้นะ บอยแบนด์เขมรเนี่ย บ่าวยอดก็ไม่ไป ถ้าบอยแบนด์ไทย น่าดูนะ ขนาดบอยแบนด์ลาวยังดูดีนะท่านผู้ชมนะ แต่บอยแบนด์เขมรเนี่ย ไอ้อะไรนะ อีโนนะ อีโนเนี่ยเขาเรียกว่ากินเพื่อกรดไหลย้อนนะท่านผู้ชมนะ แม่นบ่ <laughs> บ่าวยอดเองก็ได้เห็นบอยแบนด์เขมรนะ มันก็ซึ่งแตกต่างจากบอยแบนด์ทั่วโลกนะ อันนี้ก็ต้องยอมเข้าใจแล้วก็ต้องยอมรับ และสิ่งหนึ่งเลยที่บ่าวยอดพูดเสมอว่าในการที่คนไทยเนี่ยเขามีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดีย บรรพบุรุษที่มีแนวคิดมีการสร้างนะครับนะ แล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานมีวิธีโปรโมทนะครับ มีวิธีขยายให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยออกไปสู่ตลาดโลกนะครับ ออกไปสู่ ประเทศต่างๆนะครับ ให้เขารู้จักเนี่ย ข้าวต้มมัดนะครับ อาหารคาวหวานที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือประเทศไทยเนี่ยสร้างก็เก่งนะครับ โปรโมทก็เก่ง แล้วเขมรจะเอาอะไรมาสู้นะครับ เอาอะไรมาสู้กับประเทศไทยนะครับ จะสู้แบบไหน ด้วยวิธีอะไร ก็ไม่สามารถที่จะสู้ประเทศไทยได้ เพราะว่าเขามีสมอง มีไอเดีย คือแน่นอนแหละ ปริญญาตรีที่เขมรมีไหม มี ปริญญาตรีที่ประเทศไทยมีไหม มี แต่ความห่างไกลกันราวฟ้ากับเหว ได้ใบประกาศหรือว่าใบไปรษณียบัตรเหมือนกันนะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันนั่นก็คือความรู้ สติปัญญา IQ นะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเขมรเองไม่สามารถที่จะโปรโมทสู่ตลาดโลกได้ ขนาดบ้านบ่าวยอดเนาะ ถามว่าความรู้ดีไหม ก็ไม่เทียบเท่าประเทศไทย ทำไมบ้านบ่าวยอดถึงนำแคนลาวไปสู่ระดับโลก เพราะว่าเขาเก่งกว่าเขมรนะครับพี่น้อง เขมรเห็นคนลาวเนี่ยไปโด่งดังแล้ว ไปจดยูเนสโกแล้วนะครับ ไปขึ้นชื่อว่าเป็นของลาวแล้ว แต่เขมรยังไปเคลม คือเขาไม่ได้มีความรู้ ไม่มีทางด้าน IQ อันนี้เลยนะ แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับคลิปวิดีโอนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ซึ่งบ่าวยอดทุกๆคลิป บ่าวยอดพูดเสมอว่าบ่าวยอดทำเพื่อประเทศไทย รักประเทศไทยนะพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณ FC ทางฝั่งไทยที่ให้การติดตามและรับชม สำหรับวันนี้บ่าวยอดเองขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ